นั่งรับประทานอาหาร
ใครเอาออกวะยายนีไงเอาออก
ขอโทษพี่อีกละ โทษกูทำไมวะ
น้ำตกตาดโตนนะคะ ตาดโตน waterfall. This is the best season. You should come this month.
เห็นไหมคนจับกันหมดแล้ว เอากูมาตอนนั้นคนแน่น
โมยมากๆ